เพื่อนชาวบล็อกทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่เราจะมาติวกันติวเข้มกันในเรื่องของการจัดภาพ แล้วก็การอัปโหลดภาพ มีเพื่อนบล็อกเกอร์บางคนติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอัปโหลดภาพขึ้น File Manager ของเซิร์ฟเวอร์ของ Nation ไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยเราอาจจะไปฝากภาพ เอาไว้กับเซิร์ฟเวอร์ที่อื่นที่เขาให้บริการเกี่ยวกับการฝากภาพ แล้วก็สามารถที่จะเอาลิงก์ของภาพเนี่ยมาโชว์ในบล็อกของเราได้นะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ เป็นโปรแกรม Picasa ซึ่งเราสามารถสร้างได้เป็น อัลบั้มนะคะ แล้วก็แน่นอนเราต้องสมัคร Gmail เป็นสมาชิก Gmail ก่อน แล้วก็ไป ดาวน์โหลดเอาโปรแกรม Picasa ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีผู้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรม Picasa ไว้พอสมควร เช่นบล็อกเกอร์น้องลูกบัว และก็บล็อกเกอร์สิงมือซ้าย บล็อกเกอร์สิงมือซ้าย ก็จะใช้โปรแกรมนี้ได้อย่างช่ำชองเลยนะคะ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม Picasa ในการอัปโหลดภาพขึ้นมาขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของ Gmail นะคะ ทีนี้ในการขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของ Gmail เนี่ย หน้าจอก็จะปรากฏอย่างนี้นะคะ พอดีดิฉันมีอัลบั้มอยู่แล้วพอสมควรนะคะ ส่วนของการอัปโหลดภาพขึ้นนะคะ เห็นจะสังเกตเห็นภาพเห็นแท็บของคำว่าอัปโหลดนะคะ เราก็อัปโหลดขึ้นมานะคะ กดปุ่มอัปโหลดก็จะมี การอัปโหลดขึ้นมา ให้เรานะคะ create new album ได้เลยค่ะ หรือถ้าคนที่ยังไม่เคยมีอัลบั้มก็ create new album ขึ้นมานะคะ title เราจะให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เช่นเราไปถ่ายรูปของ สถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวมา เช่นสามชุก แล้วก็พิมพ์ว่าสามชุกก็ได้นะคะ title แล้วก็ ทีนี้ในที่นี้ดิฉันก็จะเขียนว่า lady ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าดิฉันมีไฟล์รูปภาพ หญิงสาวอยู่ ที่จะเป็นตัวอย่างนะคะ เดทวันนี้เราต้องการที่จะโชว์ map ไหมนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เลื่อนหน้าจอมาว่า continue เราต้องการให้ public ไหมก็ควรจะ public อยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าจอของการอัปโหลด นะคะ เราต้อง install Picasa Web Album ขึ้นมา install ปึ๊บทีนี้บางท่านอาจจะมีหน้าจอว่ามันถูกบล็อก เราก็ต้องคลิกเพื่อที่จะให้ install Active X Control ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือมันจะมี ActiveX Control ที่เราจะต้องใช้นะคะเป็นรูป นี้ เป็นรูป Lady อันนี้นะเสร็จแล้ว อัปโหลด กดปุ่มอัปโหลดเลยนะคะ รอให้ไฟล์รูปอัปโหลดขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะคะ ทีนี้เสร็จแล้ว เราต้องการ แชร์หรือเปล่า อันนี้เราไม่เอา เราจะเข้าไปที่ภาพนี้เลยนะคะ นี้ถือว่าเราอัลบั้มนี้เรามีรูปภาพรูปเดียวนะคะ อันนี้เป็นการสาธิต นะคะ จะเลือก cover อะไรหรือเปล่า อันนี้เราข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน ไว้โอกาสหน้าเราค่อยดูกันนะคะ ลองสังเกตนะคะ ที่จอที่ตรงนี้ จะมี สัญลักษณ์ของการลิงก์ link to this album คลิกขึ้นมา จะมี choice หรือว่าจะมี dialog box ให้เราเลือก copy URL ของภาพที่เราโหลดขึ้นไปนะคะ อันนี้คือ URL ของภาพนะคะ ส่วนอันนี้คือ HTML code ที่เราสามารถไป embed ที่เว็บไซต์เราได้ นะคะ ตรงนี้เนี่ย ขอให้เราใช้ URL ก่อน เพราะว่าเราจะเลือกใช้วิธีการ จากนั้นเราจะทำการ เอาภาพเอาไปใช้ในบล็อกเรานะคะ เราก็คลิกที่ตัวไอคอนของภาพเลย เสร็จแล้วก็จะปรากฏรูปภาพโชว์ ก็จะปรากฏรูปภาพโชว์ให้เราเห็นนะคะ จะสังเกตสัญลักษณ์ link to this photo คลิกเข้าไปเลย ก็จะมีโค้ดให้เราอยู่ใน box ในกล่องข้อความนี้นะคะ เรา copy ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเราเรียกว่า URL ของภาพนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นโค้ดของการ embed embed ก็คือการฝังภาพลงไปเราจะใช้วิธี จัดภาพในบล็อกของเราเอง เราก็เอาแค่ URL ของภาพนี้ไปนะคะ ก็ copy ตัวนี้ไป นะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือ เรา copy ไปเสร็จแล้ว นะคะ เราก็ เอาโค้ดเนี้ยไปที่บล็อกของเราเลยนะคะ เข้าบล็อกเรา เลือกแค่เฉพาะ image คือเราจะเอารูปภาพไปใช้เท่านั้นเอง แล้วก็ select size ก็คือเลือกขนาดของภาพ ซึ่งจะมีตั้งแต่ 400 พิกเซล ไปจนถึง original ของภาพนี้นะคะ ดิฉันขอเลือกเป็น original size นะคะ คือ 700 พิกเซลนะคะ แล้วก็ image only พอ image only ปุ๊บเนี่ย เรา copy code ตรง embed image เพราะว่าเราจะเอา image นี้ไปใช้อย่างเดียวนะคะ copy มาเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาจัดการกับ ตัว editor ของเราเพื่อที่จะโพสต์ภาพ สมมุติว่าเราจะทำเขียนเรื่องเขียน entry ขึ้นมาหนึ่งหัวข้อง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วปกติเนี่ยเราโพสต์เรื่องโดยการใช้ โพสต์รูปภาพโหลดขึ้นไปใน File Manager บนเซิร์ฟเวอร์ของ Nation ก่อน ถูกไหมคะ ทีนี้พอบางท่านมีปัญหาเรื่องการโพสต์ภาพ ขึ้นเซิร์ฟเวอร์เราก็ใช้วิธีฝากภาพไว้ที่อื่น แล้วก็เอา URL ของภาพนั้นมาใช้ การเอา URL ของภาพนั้นมาใช้มีข้อดีคือตรงที่ว่า เราสามารถจัดภาพ ได้อย่างแม่นยำเลือกขนาดภาพ แล้วก็ภาพของเราใหญ่เกินร้อย พิกเซลเอ้เกิน 100K ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพเราจะมีความละเอียด นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเร็วของผู้โหลดดูภาพด้วยนะคะ ความเร็วของโมเด็มนะคะอ้าวมาเข้าเรื่องพอเราจะแทรกรูปจากเว็บอื่นก็คือเราได้ URL ที่เรา copy มาเมื่อกี้เนี่ยเรามากดไอคอนนี้เลยเลือกไอคอนนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรา insert image ใน choice ของในกล่องของที่มีคำว่าลิงก์ของภาพเราก็ แทรกโค้ด copy URL ของภาพที่เมื่อกี้เรามาใช้ ก็เราจะกำหนดขอบภาพไหมไม่กำหนด ซ้ายขวาล่ะจะกำหนดไหมสมมุติว่าไม่กำหนด บนล่างล่ะสมมุติว่ากำหนดอาจจะเป็น 2 นะคะ สมมุตินะคะ ลองพรีวิวภาพดูไหม ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตามที่เราต้องการถูกไหมคะ ตำแหน่งของการจัดนะคะ ถ้าไม่จัดก็คือก็แล้วแต่เรา ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นตรงกลางนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะชอบถนัดชอบภาพด้านซ้ายด้านขวาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ตามใจชอบนะคะ นะ พอใจแล้วก็โอเค พอโอเคปุ๊บนะคะ ก็จะมาละ ภาพก็จะมานะคะ ภาพที่เราต้องการก็จะมานะคะก็เป็นอันเสร็จ วิธีการนะเมื่อเราจบเรื่องแล้วเราก็กดเผยแพร่ได้เรียบร้อยเลยนะคะ